นะครับด้านในนะครับก็ มันจะมีนูนๆออกมาตรงนี้นะครับสังเกตมันจะมีรอยนูนอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็กด1ที นะครับตอนนี้เวลาเที่ยง51นาทีนะครับ ก็ถ้ากดมันจะดับไปกด1ครั้งบอกเวลากดอีก1ครั้งจะบอกวันที่นะวันที่12วันที่20เดือน12นะครับ ก็กดอีก1ทีก็จะมาเป็นวินาทีของเวลานะครับ การเปลี่ยนล่ะก็กดค้างครับ นะครับก็จะเป็นเวลานะครับ นาที ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ ก็จะเป็นวันที่ ก็จะเป็น วันเดือน วันที่นะครับ ก็ประมาณนี้นี่นะครับ โอเคนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูแล้วดูกันว่ามันชัดขนาดไหนนะครับเห็นอะไรไหมไม่เห็นเพราะมันมืดโอเคแล้วผมกดแล้วนะ
โอเคครับ
ปึ๊บ มันจะอยู่ในที่มืดได้สว่างนะครับสว่างมากเลยนะครับ ก็ มันสว่างขนาดที่ว่าอยู่ในที่มืดแล้วมันเห็นนะ <laughs> มันก็ต้องเห็นอยู่แล้วใช่ไหมก็นี้นะประมาณนี้ มันก็เป็น เดี๋ยวกดไฟก่อนจะได้อธิบายอะไรง่ายๆนะครับมันก็เป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพง
โอเคนะครับ
ใช้งานได้สบายกันน้ำด้วยนะครับก็ ใครสนใจก็ลองหาดูนะครับก็เริ่มมีวางขายใน ต่างจังหวัดหรือในจังหวัดของท่านเยอะแล้วนะครับจากการที่ได้เดินดูตามตลาดนัดประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการ review unisex Smart Touch Watch ไม่ใช่ Smart Watch ดิ Touch Watch เพียงเท่านี้ครับก็ขอติดตาม ชมแล้วก็ ติดตามข่าววงการไอทีทาง Maya It ที่เดียวนะครับไม่มีเพจอื่นแล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับนี้ขอจบการ review unisex touch watch เพียงนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ